สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่สามที่โซลของเราแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวบ่ายๆวันนี้เราจะไปกันที่ปูซานค่ะ โดยนั่งรถไฟ KTX ไปนะ แล้วเดี๋ยวตามไปเที่ยวปูซานด้วยกันต่อนะ ว่าปูซานในทริปของเราจะเป็นยังไง ตอนนี้อากาศก็คือสบายๆมากๆเลย แต่ว่าที่เราใส่เตรียมตัวไว้ก่อนก็เพราะว่าเดี๋ยวที่ปูซาน อุณหภูมิก็จะลดลงสูงขึ้นกว่านี้ แต่ว่าเขาบอกว่ามีลมอะค่ะ นี่อันนี้บริเวณหน้าที่พักของเรานะทริปนี้เราพักกันที่โรงแรมยูไฟค่ะ นี่เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอยู่ในย่านฮงแดมู
จากสถานีโซล station นะคะ เราใช้เวลากันประมาณ สอง ชั่วโมงก็จะถึงปูซานกันแล้วค่ะทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศภายในสถานีนะคะ เดี๋ยวก่อนขึ้นรถมาซื้ออะไรรองท้องกันไปก่อนดีกว่าค่ะ บนรถก็คือสามารถทานอาหารได้นะคะ
เป็นแบบข้าวๆอย่างนี้ไหมล่ะ ข้าวแบบพวกนี้
แล้วก็ไอ้แสมนี่สามเหลี่ยมอ่ะ
เอาอันไหนเลือกเอาติ
เหมือนกันหมดทุกอันละมั้ง
เฮ้ยเอานี้ดีกว่ามีชีส คนละอันเอ้ยอันเดียวกัน เอานี้ดีกว่า
นี่มายองเนสหรือเปล่าวะ เอานี่มายอง
ใช่แล้ว
นี่ของจริง
อู้
สามอะไรเดียว
นี่อันนี้แหละ เดี๋ยวนั่งริมนะกันนะ
นั่งรถออกจากสถานีกันมาแล้ว เดี๋ยวคืนนี้เราพักกันตรงที่พักย่านชายหาดแฮอึนแดค่ะ รถที่นี่ก็ติดเหมือนบ้านเราเลยนะคะ ช่วงที่เราอยู่ตอนนี้เป็นช่วงเวลาตอนเย็นหลังเลิกงานค่ะ ก่อนถึงที่พักเราผ่านจุดชมวิวของสะพานกวางอัน เป็นสะพานที่ยาวที่สุด มองจากตรงนี้ เวลานี้ แสงแบบนี้ สวยมากจริงๆ ตอนเรายืนมองอยู่มีเขาจุดพลุด้วย ไม่รู้ว่าเขาจุดพลุกันในเวลานี้ทุกเย็นหรือเปล่า หรือว่าบังเอิญมาเจอพอดี โชคดีมากเลยค่ะ ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศยามเย็นที่พระอาทิตย์ตกดินได้สวยมากจริงๆค่ะ ที่นี่เรารู้สึกถึงความโรแมนติกแบบในซีรีส์เลย แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราพักกันที่โรงแรมบลูสตอรี่แฮอุนแดค่ะ พามาชมห้องพักก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้เรานอนกันสองคนนะ ห้องนี้น่าจะนอนกันได้ สองถึงสี่ คนค่ะ มีชั้นบนด้วย เดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นชั้นลอยนะคะ เตียงก็จะเป็นฟูกแบบนี้นอนได้สองคนค่ะ
รอข้าว เอ้านี่อะไรอ่ะ
มาปูซานทั้งทีนะคะ เมนูที่เราจะพลาดไม่ได้เลยก็คือเมนูทเวจีกุบัก เป็นซุปกระดูกหมู เป็นข้าวต้มหมูที่แปลกกว่าบ้านเรานะคะ ก็คือว่าจะมีเครื่องเคียงให้เยอะมากๆเลย นี่ร้านนี้ดังด้วยนะ มีศิลปินคนมีชื่อเสียงมาทานเยอะแยะค่ะ อ่า มาเสิร์ฟกันแล้ว เขาบอกวิธี
Let me explain how to eat it.
ทานให้เราด้วยนะ คะ
Salted shrimp, hot sauce, little, little, little. One, two, three. Mix the ingredient, set the taste, okay?
อ๋อ โอเค
Pepper, tuck, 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 three times, put in the soup.
Yes 감사합니다
โอ้ย อันนี้เห็นในซีรีส์บ่อยๆ
จะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ตอนแรกเราก็ยังคิดว่าจะเป็นยังไง แต่พอชิมไปชิมมาทุกคนอร่อยค่ะ ทั้งแบบความกลมกล่อมของเขาแล้วก็เครื่องเคียงที่มีหลากหลาย แนะนำค่ะ ใครมาปูซานเนาะต้องมาลองอันนี้เป็นเมนูขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะคะ อิ่มท้องกันแล้วเราพาทุกคนมาเดินย่อยกันที่นี่ค่ะ อันนี้เป็นตรงบริเวณชายหาดแฮอึนแดนะคะ มีผู้คนมาเดินเล่นกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะมาออกกำลังกายกัน แล้วก็พาสุนัขมาเดินเล่นกันค่ะ
이 바다는 너와 함께 걷고 싶어. 이 거리를 이 거리를 너와 함께 걷고 싶다.
ตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะเลยนะคะ ช่วงที่เราไปมีดนตรีสดด้วยค่ะ ผู้คนที่นี่ดูมีความสุขและสนุกสนานดีมากเลย เราเดินกันที่นี่นานเลยค่ะ ที่นี่เดินเพลินมาก
In Beijing there's no heaven. It is if you try.
나는 지금 부산 밤바다.
เดินเล่นกันจนเริ่มดึกแล้วนะคะ เราข้ามฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ความบันเทิงยังไม่หยุดนะคะ เราว่าที่นี่เป็นอะไรที่สนุกสนานดีมากๆเลยค่ะ มีทั้งความโรแมนติก ความคึกคัก ความสนุกสนาน อาหารการกินก็อร่อย ความบันเทิงครบเต็มไปหมดเลยค่ะ
เบียร์มากเบียร์วุ้น ใช่หรือเปล่าวะไหนบ้าง
และก่อนกลับที่พักในคืนนี้เราขอมาเช็คอินร้านนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ เราว่าอยู่ที่เกาหลีเนี่ยนะ ความสนุกของที่นี่ก็คือการกินเบียร์แล้วก็ไก่ หรือว่าเฟรนช์ฟรายอะไรแบบนี้ทุกคนเข้ากันมากๆเลย แล้วก็ได้บรรยากาศดีมากๆ ปกติเราไม่ใช่คนแบบกินเบียร์อะไรมากมาย แต่ว่าที่นี่ทำให้การกินเบียร์กินไก่ความบันเทิงดีมากๆ ไม่เชื่อก็ต้องลองดูนะคะ <laughs> แล้วจะติดใจจริงๆ
สวัสดี เช้าวันนี้เรา เพื่อนๆรู้ไหมเราอยู่ที่ไหน เช้าวันนี้เราอยู่กันที่ปูซานแล้วนะคะ แสงเช้าคือสวยมากๆ เมื่อวานเรานะนั่ง KTX จากโซลมาปูซาน สะดวกสบายมากแล้วก็มาถึงตอนเย็นๆค่ะ บรรยากาศดีมากแสงที่นี่สวยมากแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวเอ่อรอบๆนี้แล้วก็ไปนั่งรถปุ๊กปิ๊กด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง นี่เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศตอนเช้าให้เพื่อนๆดูนะ วันนี้ตื่นสายเล็กน้อยเอ่อตอนเนี้ยแปดโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเราจะรีบกลับไปทานอาหารที่โรงแรมก่อน แล้วเดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวกันต่อนะ
ก่อนที่จะเดินทางไปเที่ยวนะคะ เราพาทุกคนมาเดินเล่นที่นี่กันก่อน อยู่ไม่ไกลจากที่พักเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ธรรมชาติ แล้วก็ผู้คนที่นี่เราว่าเขานิยมออกกำลังกายแล้วก็ชอบเดินเล่นค่ะ ธรรมชาติที่นี่ก็ดีมากๆด้วย เพื่อนๆดูสิใบไม้เปลี่ยนสีก็ยังมีให้เราเห็นด้วยนะคะ เราถ่ายรูปกันอยู่อย่างสนุกสนานสักพักหนึ่ง มีคุณลุงใจดีมาแนะนำวิธีการถ่ายรูปแล้วก็ช่วยถ่ายให้กับเราด้วย คุณลุงแนะนำเทคนิคว่าถ่ายยังไงแบบไหน น่ารักมากๆเลย
찍힌 거죠? 이거 봐봐, 이거 봐봐. 이거 봐봐, 파인더, 파인더,
อ่ะ
파인더 봐봐, 이거.
โอ้
파인더.
เอโอ้
이렇게 나오는 거예요.
beautiful <laughs> 감사합니다. โอ้
이것도 여기다 이렇게 되면 똑같아요. 이렇게 대고서 여기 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 대고서
อ๋อ
아니 아니 여기 가까이 대고서
อ๋ อ
요걸 통해 동그란 걸 통해서 여기 보면 이 전체가 다 이렇게 보여요.
เออ
이렇게
โอเค บายบาย 감사합니다.
จากจุดนี้เราสามารถมองเห็นวิวเมืองได้เต็มตาเลยนะคะ เห็นทั้งวิวที่สูงแล้วก็ทะเลที่สวยงามค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนวาร์ปกันมาที่โบสถ์ที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองปูซานนะคะ โบสถ์นี้ก็จะตั้งอยู่ริมทะเลเลยค่ะ ถ้าใครดูซีรีส์เรื่องดีมก็จะคุ้นๆกับโบสถ์นี้ เดินออกมาทางด้านหน้านะคะ ก็จะมีร้านอาหารขายให้เราด้วย ดูแล้วก็น่านั่งอยู่พอสมควรนะคะ
อืมเขามีแบบว่า
ไว้มีโอกาสก็อยากจะมานั่งทานตรงนี้อยู่เหมือนกัน แล้วถ้าใครมาถึงปูซานแล้วนะคะ สิ่งที่เราแนะนำว่าทุกคนไม่ควรจะพลาดเลยก็คือ การนั่งเจ้ารถไฟปุ๊กปิ๊กนั่นเอง นี่เพื่อนๆเห็นไหม วิวทะเลแล้วก็วิวเมืองไปได้ในเวลาเดียวกันเลยค่ะ รถก็จะแล่นแบบช้าๆนะคะ ให้เราได้สโลว์ไลฟ์ชมวิวกันแบบไม่รีบร้อนสบายๆเลยค่ะ รอบหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แนะนำให้ทุกคนจองกันมาล่วงหน้านะคะ เพราะว่ารถอาจจะเต็มได้ค่ะมาต่อด้วยอะไรดี
อะไร มีลำโพงแสดงว่าไม่ต้องเปลี่ยนท็อปปิ้ง ไอ้ที่ปิ้ง
หิวแล้วก็ต้องรับประทานกันสิคะ มาเกาหลีนะ อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดกันเลยจริงๆก็คือ เมนูปิ้งย่างนั่นเอง อิ่มแล้วเรามาเดินย่อยกันที่ที่ไหนดีตรงนี้เรียกว่า
에서 자신의 수를 세우시고 업장 소멸하시고 안전을 기원하시고 가세요. 감사합니다. 해동용궁사 십이지신 교통안전 기원처 올리시고 가세요. 한 가지 소원을 꼭 이루어지는 해동용
วัดแฮดงยงกุนซานั่นเอง เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่เราอยากแนะนำทุกคนว่าถ้ามาปูซานแล้วไม่ควรพลาดกันเลยจริงๆค่ะเป็นหนึ่งในวัดที่เก่าแก่ตั้งอยู่ริมทะเลแตกต่างจากวัดอื่นๆทั่วไปนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยวัดในเกาหลีก็จะตั้งอยู่ในป่าหรือว่าหุบเขา แต่ว่าความที่ปูซานเป็นเมืองที่ติดทะเล วัดนี้อยู่ริมทะเลแล้วก็เป็นวิวที่งดงามมากๆเลยค่ะส่วนการเดินทางก็ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยู่ที่ชายหาดแฮอึนแด ก็สามารถนั่งรถบัสสาย หนึ่งแปดหนึ่ง มาได้ แล้วก็เดินต่อมาอีกนิดนึงก็จะถึงวัดนี้แล้วค่ะส่วนในค่ำคืนนี้นะคะ เรามีภารกิจที่ต้องไปทำกันต่อก็คือ ไปเดินเล่นตามหาใบไม้เปลี่ยนสีเพิ่มเติมกันสักหน่อย อันนี้เรานั่งรถไฟฟ้าต่อกันมาไม่กี่สถานีเท่านั้นเองนะคะพามาเดินเล่นรับลมหนาวกันสักหน่อยนะคะ มาดูกันว่าเขามีอะไรขายแล้วก็มีอะไรให้เราเดินดูเดินเล่นกันบ้างจากตรงนี้ค่ะ
พาทุกคนนั่งรถไฟใต้ดินมาดูใบไม้เปลี่ยนสีที่ยังหลงเหลืออยู่ทุกคนดู อันนี้นะลงจากสถานีรถไฟมาแล้วก็เจอเลย มาจากที่พักเราแค่ประมาณสองสถานีเท่านั้นเองนะทุกคน เดี๋ยวเราปักหมุดไปให้จะบอกว่าดีมากๆลงจากสถานีรถไฟทุกคนดู เต็มท้องถนนไปหมดเลยค่ะ
เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราชอบมากๆในปูซานนะคะ ทั้งธรรมชาติความสนุกแล้วก็ความบันเทิง เดินเล่นกันจนเมื่อยแล้วเราก็พากันนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินกลับบริเวณที่พักค่ะ แต่ว่าความบันเทิงก็ยังไม่จบนะคะ เพราะว่าแถวที่พักเรายิ่งบันเทิงเข้าไปใหญ่ค่ะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราพักกันที่ตรงบริเวณชายหาดแฮอึนแดนั่นเอง เดี๋ยวคืนนี้ไปหาอะไรกินกันต่อก่อนที่เราจะเข้าที่พักกันดีกว่าค่ะ คลิปปูซานเราก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ อี พี หน้าเราพาทุกคนไปเที่ยวและไปนอนแบบบ้านๆที่เกาหลี ตรงหมู่บ้านวัฒนธรรมคัมชอนค่ะ ใครที่เป็นแฟนๆของเจ้าชายน้อยจะบอกว่าพลาดไม่ได้เลย บรรยากาศตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนก็สวยคนละแบบไม่แพ้กันเลยนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามเราไว้ด้วย กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกับเราได้นะ แล้วเดี๋ยวพบกัน อี พี หน้าค่ะ